สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel
ปฐมอินดี้
ปฐมอินดี
อ่าวันนี้ได้เลิกงามยามดีมาแกะกล่องกันนะคะ วันนี้มีกล่องมาเยอะมากมาย เดี๋ยวเริ่มแกะกันที่กล่องแรกเลยดีกว่าอ่ะถุงเขาเรียกว่าถุง
อ่า เราอ่านกันนะ
ส่งมาจากพี่อ้นณัฐพลค่ะ
ฮะอะไรนะ
อะไรนะ
ณัฐพล
โอ้โหคน
ณัฐพล
อ๋อณัฐพล
ค่ะพี่อ้นณัฐพลค่ะจากจังหวัดอะไรคะ
ภูเก็ต ภูเก็ตปะ
ใช่จากจังหวัดภูเก็ต
อันนี้มีสองสองกล่องน่าจะสองกล่อง
เฮ้ย อ๋อสองกล่องจากภูเก็ต
มีสองหนึ่งถุงกับอีกหนึ่งลัง
หนึ่งกล่องละก่อนที่จะมาแกะกล่องตอนนี้เราทำอะไรกันก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้าเนี้ย
ซ้อมแตรวงค่ะ
spoil ที่เพลงอะไร ก็น่าจะออกไปแล้วแหละปะ
อืม
อันนี้น่าจะหลัง
บางปะ อ๋อเหรอ
เพลงที่แบบอย่างเงี้ยค่ะอย่างเงี้ย
เออเพลงไงนะ
ใช่
ผักหัวค่ะผักหัว
เพลงอะไรว่าเพลงผักหัว
เฮ้ย มันไม่มีมีแต่คอครับ
เอาโอ้โห spoil
ห้าสาวหาวตลอดทีมเป่า ของเรา
อะไรอะ
ของเราเอง
อะไรครับคุณได้
มีอะไรวะ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
อะไรครับ
แกะนี้รอได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ซองผ้าป่าอ่ะโอเค
แกะแกะนี้รอเลยไหม
ให้เดี๋ยวให้น้องแก้มแกะกล่องใหญ่รอ
ส่งกันไกลมาได้นะคะมัน
เฮ้ย
ไม่เองใช้งี้ดิมันจะได้เร็วๆแป๊บนึงนะ
ไม่คม กางเกงในเหรอ
เฮ้ยอะไร
ถุงเท้า
อุ้ย
เพราะว่าอะไรมีซีฟ
เอ้ยมันมีซิปด้วย
เหมือนเอ้ย
กระเป๋าอันนี้ไงกระเป๋าผ้าหรือเปล่าหรือแมส
อ๋อแมสแมสแมสลองแกะชิ้นนึงแกะชิ้นนึงแมสอันนี้ของใครอะแกะของใครอะ
ของเครื่อง
ของใครก็ได้อะสักคนหนึ่ง
เรื่องของใครมันเป็นแมสเห็นไหมบอกแล้วมันเป็นแมส
อ๋อเป็นแมสแมสมีซิปที่ครูบอกไง
ใส่เลย ออมทอด
เฮ้ย
เอออ๋อเป็นตัวอย่าง
ออมเร็วๆพี่สิริ
เร็ว
ได้แล้ว
ก็เฮ้ยครูบอกว่าครูจะรีบกลับมาไม่
เออเพื่อวง
ไม่
อ๋อขอร้อง
พี่
สักทีเดี๋ยวจะโดนสักทีเนี่ย
มันสวยออมออมเข้ากับอะไรดอกๆแบบเนี้ยแหละเออ
ใส่เลยเออ
เอออ่ะอ่ะ
อุ้ยสวย
เออก็ไม่เห็นมีอะไรแปลกโอ้
ตรงไหน
โอเค
อ๋อก็อ่ามีข้อความด้วยนะคะไม่ค่ะอ่านเลยค่ะ
กล่องใหญ่อ้าว ออมเอา
ทำหน้าที่บ่อยๆค่ะ
สวัสดีครับครูหมูและน้องๆทีมประถมอินดี้ผมส่งของมาให้ครับหนึ่ง
โอ้ย
แมสแบบมีซิปมาให้สำหรับทีมเป่ามาให้ลองดูครับว่าจะถนัดกันไหม ลองทดสอบกันดูนะครับว่าโอเคไหม เพื่อความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า แมสซิป
อ่านด้วย
แมสซิปแมสซิปน่าจะมาจากจีน
ญี่ปุ่นจีน
แมสซิปน่าจะมาจากจีนครับไม่ใช่ญี่ปุ่นสองแล้วก็สองหน้ากากอนามัยยกกล่องหน้ากากอนามัยค่ะ
น่าจะเป็นสายของแมส
แล้วก็เออน่าใช่แล้วก็สามของน้องแก้มบุ๋ยสี่ของเล่นของน้องก้าวห้าตุ๊กตาของน้องโมจิค่ะ
อื
เอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณของจากพี่นะคะ
ม
ของพี่อ้น
จากภูเก็ต
ณัฐพล
อ่ามีอะไรบ้าง
อ่ามีแมสสามกล่องนี่อันเก่าก็ยังไม่หมดเลยอะไร
แอดโอ คืออะไรอ่ะ
แมสแมสซิป
ก็แมสไงแมส แมสที่มันใส่ได้แล้วก็มีกระจกอ่ะใช่ไหมน่าจะใช่
อ๋อ
อืม
แก้ม
อุ้ยของเครื่องเป่าวะอุ้ยมีอีกแล้วอ่ะออมลองไหม
เดี๋ยวจะไปลองนะคะ
เพราะว่ามีเยอะมาก เดี๋ยวรอเดี๋ยวครูน่าจะถ่ายคลิปสาธิตให้ดู
อืมเดี๋ยวรอครูมาไอ้พวกนี้ต้องโดนครูสั่งเนี่ย
ใช่มันต้องโดนสักสักป้า
แล้วก็แอลเจลเจลปะสเปรย์
แอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์ค่ะ นี่สามขวดจุกๆไปเลย
อันนี้ของน้องแก้ม อันนี้ของน้องแก้มบุ๋ม
อ่ะอะไรได้อะไรแก้มบุ๋มได้อะไร
เดี๋ยวนึงเอาออกให้หมดก่อน
อันนี้ของเล่นน้องก้าวใช่ไหม
เก้าหรือเปล่าอยากต่ออ่ะ
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาเล่น
อันเนี้ย
อุ้ยแต่เลโก้น่าต่อนะ
อันเนี้ยเก้าเหมือนกัน
อุ้ย
แล้ว
อันอันนี้ก็ของ
ไม้อะ
ไม่ไม่อันนี้เป็นที่
ไม่ไม่ใช่ไหม
กันกระแทก
ฮะ
กันกระแทก
โอ้โหหมายมาซ่าน
เฮ้ยอันนี้ไงสายของแมสไง
เออดีดีดี
อันนี้ของน้องโมจิ
หุยน่าดูอ่ะ
อะไรอะอะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
อยากแกะอ่ะ
ไม่รู้ Hi my dear friend
เย็ด
อ่านออกเปล่า
ค่ะก็หมดแล้วอ่ะเดี๋ยวให้แก้มบุ๋มรีวิวของแก้มบุ๋มแก้มบุ๋มได้อะไร
เอ้ยกลางกลางกลาง
ว้าวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแงะแฮะ
โอ้
ฮะ
อุ้ยสองตัว
เงาะ เงี้ยวเท่เลย
เงียวเงียบเลยมุก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ส่งอ่าหน้ากากอนามัยแล้วก็ใส่คล้องแมสแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์มาให้พวกเครื่องเป่าแล้วก็พวกเราทุกคนเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มามาตอนกล่องต่อไปนะคะ
อ้าวรัดร่วงต่อ
กล่องไหนคะเอาเอาถุงสีเขียวดีกว่ามันมันเป็นโฉลกจริงๆอ่ะ
เอาเดี๋ยว
ทิทิติ
ทิทิติพันธ์ศรีสรวน
สีสลุง
จากจังหวัด
จาก
จากจังหวัดสระแก้วค่ะ
สระแก้ว ค่ะ
อืมสาแก้ว
อ่าพี่อะไรนะคะเอาใหม่
ทิติพันธ์ค่ะ
อ๋อจาก
สระแก้ว
สระแก้วสระแก้ว
มากล่องสีน้ำตาล
ใครแกะ
เธอแกะมาฉันแกะก็ได้
เอา
ไอพี่แกะกล่องนี้ อ่านก่อนดักพี่แกะ
จากพี่นาลือพลค่ะจาก
อืม
กรุงเทพค่ะพี่นฤพลก็
ไม่เขียนกรุงเทพอ่ะ
ขาประจำเธอไงที่เขาชอบส่งมาให้เธออะ
หรอ อ๋อเออ
โอ้โหจำไม่ได้อะอ่านชื่อเป็นสิบแล้วนะ
เอาก็ก็มันไม่มีเขียนว่ากรุงเทพอ่ะ
มันไม่ฉีกเหมือนที่กั้ง แกะกล่องบ่อยก็อย่างนี้แหละไปรษณีย์มาส่งบ่อย
แล้วแก้มรู้สึกผิดไหมเนี่ยใส่เสื้อผิดอ่ะ
รู้สึกผิดมากๆค่ะ
คนเรามันมีผิดพลาดกันได้แต่ถ้าผิดพลาดกับวงนี้มันก็จะโดนกระทืบแรงหน่อย
ซี่
ไหนกล่องนี้ก่อน
อ่าฝากอ่านเลยค่ะมีอะไรเอ่ย
ฝากสิริแก้วเอ้ยฝากแก้มบุ๋มสิริก้างตะวัน
เฮ้
เฮ้ย
ยตะวันมาแล้ว
ก้าง
อ่าขอบคุณค่ะ
พี่สิริ
วิสิริ
น้องแก้มบุ๋ม
อืม
พี่ตะวันค่ะพี่ตะวัน
น้องตะวัน
อ่าเอารีวิวคนละอย่างของใครก่อนเอาของเธอก่อนก็ได้
อะไรเอ่ย
ของหนูเป็นเสื้อค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยสวยสวย
ขอบคุณค่ะ
อะไรอะไรอะไรออม
อ๋อของหนูก็เป็นเสื้อค่ะ
ไหนคะ
อุ้ยน่ากลัว
หุยไหนแก้มยิงฟันดิ
ไม่ใส่แมส
อ๋อ อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
แกไม่ได้อ่ะ
ของพี่ตะวันอะไรเสื้อปะ
เสื้อยืดครับ
อืม
ไหนไหนไหนโชว์ซิโชว์ซิเสื้อยืดอะไร
บอกไหมบอกไหม เสื้อยืดเมืองทองครับ
เอ้ยเมืองทองว่ะ เอ๊ะ ปฐมไม่ดีกับเสื้อนี้ไหนสวยกันครับ
เออต้องเสื้อนี้
เอ้ย <laughs> อยู่เป็น
เสื้อเสื้อสิริเท่มากอ่ะเฟี้ยวเลยอ่ะเด็กเก็ตบอร์ดอ่ะเด็กเก็
แกะดิ
อ๋อ
ตบอร์ด
แต่เล่นอารมณ์นะ
อันไหนของพี่กั้ง
อยู่นี่อ่ะแกะอยู่มันยาก
โอ้ ใช้น้องแกอีก
มันไม่กรรไกรมันไม่คมอ่ะ
อืม
หามีคัตเตอร์ไม่เจอ
เออพัง
มามาพี่ฉีกก็ได้
พัง
พี่วางไกลก่อนได้ไหม ไกลอ่ะ
พอแล้วพอแล้วมา
พอแล้วด้วยนะ อะไร
อะไร
คืออะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เอ้ยเห็นโมบายมาแต่ไกลแล้วว้าย
คืออะไรอ่ะผ้าเหรอ
ปอกหมอน
โอ้
เอาดิ
น้ำตายืดใส่นี่ร้องไห้เลย
ใช่เหรอ โอ้
มันน่ารักมาก
กล้านอนปะเนี่ย
ไม่ไม่กล้า
เตอร์วะ
เฮ้ยแต่จะเอาไปแขวนไงเอาไปแขวนแทนเป็นปลอกหมอนไม่กล้านอนเพราะว่าเป็นคนนอนที่แบบ
เอ้ ย เอ้ยสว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 ย
น้ำลายยืด
เคลิ้มเคลิ้มกับความฝัน
โอ้โห
ฮะ
ปอกหมอนปอกหมอนปอกหมอน
เอาไปก่อน
เธอจะเอาแฟนฉันไปวางกับพื้นไม่ได้หรือเปล่าล่ะ
อืมอืม
แล้วเขารู้หรือเปล่าว่าพี่เป็นแฟนเขา
อ่า
ออมอ่านสิ
ขอโทษขอโทษ
โอเคค่ะก็ขอขอบคุณของจากพี่ณรุพลนะคะค่ะประจำก็ขอบคุณค่ะที่ส่งของมาให้
กล่องสุดท้ายนะคะก็เป็นของพี่สุทธิชัยนะคะคือพี่
แมงนั่นเอง
แม่งค่ะ
เฮ้ยใครจะเป็นคนอ่านใครจะเป็นคนแกะเปล่า
แล้วเดี๋ยวเราอ่าน
เออ
หนูหนูแกะหนูแกะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
หนูแกะ
ร่วมไงร่วมร่วมร่วม
ระแวงไปหมด
ร่วมกัน
อุ้ยอยากอุ้ย
อ๋อจดหมายก่อนจดหมายก่อน
ถึงครูหมูและทีมงานแตรวงรอบนี้ส่งขนมให้ทุกคนแบ่งกันรับประทานประกอบด้วย หนึ่งโอริโอสี่กล่องสองช็อกโกบี้ ขนมที่ชินจังชอบทานสิบกล่องและมีของขวัญ Happy Birthday ดังนี้หนึ่งครูหมู สิบหกพฤษภาคมปะ
ใช่
สิบหกพฤษภาคมกางเกงหนึ่งตัวสองพี่ก้างยี่สิบสี่พฤษภาคม หญิงยี่สิบเก้าพฤษภาคมน้องตองสาม
มิถุนา
มิถุนายนกระเป๋าคนละหนึ่งใบแล้วทำไมไม่มีหนูล่ะ
ทำไมอ่ะ
ได้ไปแล้วไงได้จากพี่เม้งไปแล้วหรือเปล่า
ได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันมีแกะแล้วไม่ใช่หรอ
ได้อะไรอ่ะยังไม่เห็นได้เลย
โอ้ยเสียงอ่อนเชียวนะ
ทำไมไม่มีหนู
พี่ตั้งแต่เมษาแล้วไม่ใช่เหรอน่าจะได้แล้วมั้ง
ใช่เมษาได้แล้วเธอพี่เม้งไม่เคยพลาดนะของอ่ะ
ได้ไปแล้วแหละตั้งแต่เมษาแล้วไม่ใช่เหรอ
พี่เม้งไม่เคยพลาดเธอได้แต่เธอลืมใช่ไหมล่ะ
อันนี้จะอันนี้เออนี่จะจบพฤษภาอยู่แล้ว
อ่าอ่าขนมค่ะอุ้ยแต่น่ากินมากมันเป็นเฟี้ยวอ่ะขนมชินจัง
ไหนดูดิ เอ้ย
แต่เนี่ยน่ารักจัง
อันนี้ อันนี้ของขวัญของก้างหญิงตองนะคะ
อย่าเลย
เบาเลย
ดูไหม
ของใครของใคร
เฮ้ย
กระเป๋าเห
พี่
กระเป๋า
รอ
พี่
สวย
ก้างน้องหญิงพี่ตอง
ของโมจิ
อ่ะโชว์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 
เดี๋ยววะ
เออ เฮ้ยกระเป๋าอันนี้
โมชิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเหมือนกระเป๋าอะไรอะสารเหรอ
กระเป๋าที่มันเป็นกระสอบอ่ะ เขาเรียกว่าที่เป็นกระสอบกระสอบอ่ะ
เออที่มันขายในร้านเครื่อง
วิเท่นะ
ใช่ใช่
เขียนอะไรสักอย่างอะ แล้วแล้วอันนี้อะไรอันนี้อันเนี้ย
นี่ของ
กางเกง
คูหมู
ของคุณหมูอ่ะอ่ารีวิวกางเกงคุณ
เฮ้ยแกะเลยแกะเลย
เฮ้ยทำไมมันดูเล็กๆวะ
กางเกงขาสั้นไง
อ๋อ
อ๋อที่สวยเด้อ
เฮ้ยเท่อยู่นะ
อุ้ย
เฮ้ยไปเดินป่าเนี่ยตัวเนี้ยคุณเนี่ย
ใช่ไม่แล้วประเด็นคือเมื่อคืนอ่ะจะไปช็อปใช่ไหมช็อปในอ่าแอปแอปหนึ่งสีส้มแล้วพอดีเห็นตัวเนี้ยมันขึ้นมาให้ทายราคาเท่าไหร่
ยุงกัดเต็มขาเลยปิดช็อป
สามร้อย
พันเจ็ด
ไม่ถึงพันแต่ว่า
สองร้อยเก้าเก้า
เหยียบเหยียบแบบราคาแพงอ่ะอะ
เก้าร้อย
แปดร้อยเก้าสิบ
เจ็ดร้อย เจ็ด
เอาเฉลย
หกร้อยหกร้อยกว่าบาท
โอ้หกร้อยเป๊ะเอง
ประมาณนั้นนะอันนี้ใน Shopee นะแต่ถ้าซื้อเป็นเป็นพวก shop ก็น่าจะประมาณสูงไปอีก
อืม
แต่ก็แบบ
นี่ไงเขาซื้อจากอเมซอนเนี่ย
อุ้ยบ้าจริงอเมซอนเดี๋ยวนี้เขาผลิตกางเกงแล้วเหรอ
เออธรรมดา
ได้
โอ้โหมันตายแล้ว
ที่ไหนเรา โควิดอะเนาะ
คุณจะกินนะคะคุณ
ค่ะขนมนะคะก็จะมี ขนมค่ะอ่ะโอเค
มีอะไรอีกอ่ะ
แล้วก็มีเป็นผงอะไรสักอย่างค่ะ
ใช่ผงเหรอเหมือนการ์ดเลย
ไม่ใช่ผมเออเหมือนกันเลย
อ่ะเหรอ
ลองแกะไหม
เออจะแกะแล้วนะคะ
อืม
ขนมชินจังชอบเหรอ
แม่งแกะไงวะ
ทุกคนถือขนมหน่อยสิ
อร่อยไหมออมกินนี้อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยมาแปะไม่ได้นะเธอ
ยังยังต้องแปะน้ำหรือเปล่า
ใช่นี่เชี่ยวชาญเพราะว่าอายุเยอะสุด
เคยเคยเล่นเคยเล่น
อ๋อเคยเล่นเคยเล่นไม่เกี่ยวไม่
มันเป็นมันเป็นของเล่นของเด็กน้อยไง
อืม
แล้วก็สิบเก้าแล้วอ่ะเนาะมันก็ต้องเคยแหละเออประมาณนั้น
เออก็นั่นแหละ
รู้จักไอ้ซองละห้าบาทไหม
ที่สีเหลืองๆ
อืมแต่อันเนี้ยมันเป็นรสช็อกโกแลตอะ
เอ๊ะ แต่พอกินไปมันมันมีรสชาติข้าวโพดเหรอ
แคมปัสเปล่า ใช่ไหมคล้ายๆแคมปัส
เออ กินแรกๆรสชาติเหมือนแคมปัสเลยทุกคนแต่พอ
อืม
กินไปสักพักมันรสชาติแบบเหมือนมีข้าวโพดอะ
อะไรคือแคมปัสอะ
เฮ้ยทำไรเฮ้ยโหทำร้ายเด็กโอ้ทำร้ายเด็กทำร้ายเด็ก
มาค่ะก็ขอขอบคุณขนมแล้วก็ของขวัญวันเกิดจากพี่เม้งด้วยนะคะที่ส่งของมาให้แล้วก็พี่ๆทุกคนที่ส่งของมาให้นะคะใครอยากส่งของสามารถส่งของมาได้ที่อยู่ตามแฟนเพจอ่ะแฟนเพจก็คือถ้าอยากส่งก็ direct ไปเขาเรียกว่า
ใช่ค่ะทักไปหาคุณหมูเลยค่ะ
ทักข้อความ ไปทางแฟนเพจนะคะชื่อแฟนเพจนะคะ
ปฐมอินดี้แฟนเพจ
อ่าค่ะก็สามารถกดได้ข้างล่างลิงก์คลิปนี้นะคะแล้วก็ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะก็แล้วอย่าลืมกด
กดไลค์กด
กดไลค์กด
กด
แชร์กด
แชร์กด
กด
subscribe ด้วยนะคะ
ค่ะไม่ได้เจอนานไม่ได้พูดนานก็ไม่คล่อง <laughs> ค่ะก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เงียบ เงียบวันนี้มันแบบเออเออเออ ไป
เฮ้ยอยากลองแมสอะ
เอาดิเอาลองลองดิ
เดี๋ยวดิ
ให้พี่พีลองเลยพี่พีอ่ะ
อะไรเขาส่งไหมาให้พวกเองนะไม่ไปลองทำไมล่ะ
ไม่ไม่ไม่มีมีของทุกคนเลยไอ้สีดำอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไอ้ดอกไม้อ่ะของเครื่องเป่า
ไม่เห็นแปลกนี่ อืม
ที่เป็นไอ้นั่นแซกอ่ะ ไปเก็บของเก็บของเฮ้ยหลีลองที่เสื้อดูอยากเห็นเสื้อแบบ
ไป